สวัสดีนะครับ สวัสดีวันนี้วันที่
ก็ให้มันหายตัวลูก
วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ด นะครับตุลาคมนะครับ สิ้นเดือนวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะครับ คนที่สั่งสมุนไพรนะครับก็รอรับสุขภาพดีๆแล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บก็จะหายไปนะครับถ้าสมมุติว่าเราตัดสินใจที่จะทานและก็รักษามันนะครับ หายไม่หายไม่ต้องถามนะครับเพราะว่า ถ้าคุณไม่กินคุณไม่ทานคุณไม่ซื้อไปมันก็ไม่หายถูกไหมครับอ่าแต่ถ้าคุณซื้อมันก็หายแต่ว่าแค่ใช้ระยะเวลานะครับเพราะว่าสมุนไพรต้องใช้เวลาไม่ใช่ยาวิเศษนะครับทานวันเดียวก็หายเลย
หายไม่หายก็ดูยอดสั่งซื้อเอาเอง
นะครับอ่าแล้วก็ส่วนนะครับลูกค้าท่านใดอยากหายภายในวันเดียวหรือว่าคนที่เป็นไทรอยด์เป็นริดสีดวงเป็นไส้เลื่อนอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับการผ่าตัดผมแนะนำให้ไปผ่าตัดเลยนะครับวันเดียวหายแน่นอนผ่าตัดแต่ว่าโอกาสที่จะกลับมาเป็นก็มีอีกนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ และก็การผ่าตัดนั้นมันเสี่ยงนะครับแต่ถ้าทานสมุนไพรเสี่ยงด้วยนะครับเสี่ยงออกตังและก็เสี่ยงเวลานะครับเพราะว่าการทานสมุนไพรนั้นต้องใช้เวลานะครับและสมุนไพรแต่ละตัวนั้นกว่าจะได้มาต้องนะครับเข้าป่านะครับเจอ สัตว์ป่าหลายอย่างนะครับบางคนบอกว่าทำไมแพงจังนะครับไม่ได้แพงอะไรหรอกนะครับเพราะว่าบางคนนะครับไปหาเองไม่ได้นะครับมันต้องใช้เวลาและก็ต้องตากแดดอีกโอ้ยต้องคัดสรรเป็นอย่างดีนะครับกว่าจะได้สมุนไพรคุณภาพส่งให้ลูกค้านะครับเพราะว่าเป้าหมายหลักๆของเราคืออยากรักษาให้ทุกคนหายนะครับแต่หายไม่หายนั้นมันขึ้นอยู่กับ บุคคลด้วยนะครับเพราะว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า หายแน่นอนถ้าทานตามที่เราแนะนำแต่ถ้าสมมุติว่าไปทานของที่เราห้ามนะครับโอกาสนั้นมันก็จะช้าหน่อยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ สนใจก็สั่งซื้อสมุนไพรได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สี่นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ดนะครับหรือท่านใดนะครับอ่า ตังหมดวันนี้ยังไม่ได้เติมไม่ได้โทรก็ add ไลน์ได้นะครับที่ ไอ ดี ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับปัญหาสุขภาพนะครับของคุณโรคภัยไข้เจ็บต่างๆของคุณก็คือปัญหาของเราที่จะรักษานะครับหาสมุนไพรมาให้พวกคุณได้ทานกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ทานดีแล้วหายแล้วก็ฝากบอกต่อให้กับญาติมิตรสหายเพื่อนฝูงใครก็ได้นะครับที่เราอยากให้เขาหายไม่อยากให้เขาทรมานจากอาการที่เราเคยเป็นนะครับก็อย่าลืมนะครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับย้ำอีกทีนะครับโทรเลยนะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ดนะครับร้านของเรานะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางและก็ด้วยชำระอีกช่องทางหนึ่งคือโอนเงินนะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเอาที่สบายใจ นะครับอย่าลืมนะครับก็สุดท้ายนี้แล้วนะครับสิ้นเดือนแล้วก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะครับคนที่ทานสมุนไพรแล้วก็ขอให้หายทุกๆคนนะครับหายดีแล้วอย่าลืมบอกต่อนะครับสวัสดีครับ